ไกลอยู่ครับ นี่พี่น้อง ใส่ปลาใส่ ใหญ่จัมโบ้พี่น้อง น่ะ นี่ปลานิลนะ กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับผมครับน้าหนุ่มกบเซาะกราวมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมายิงปลาอ่างบางพระครับพี่น้อง กะขึ้นต้นไม้แล้ว ก็เปิดคลิปก่อนก็สิยิงปลามื้อนี้เดี๋ยวสิให้มึงไม้ครับพี่น้อง ไม้กะ บ่ตายโตพี่น้องไม้อยู่นี่บ่ตายโตครับขึ้นนำต้นไม้ครับ การขึ้นต้นไม้ก็มีกฎนะครับบางพระนี่ก็มีกฎหนึ่งห้ามตัดต้นไม้สองห้ามตอกนะครับพี่น้องห้ามทิ้งขยะ ตะเห็นกะซอยกันเก็บขยะนำเด้อพี่น้องเพราะว่า ขยะมันหลายเหลือเกินครับผู้ใดผู้ใดมากะทิ้งขยะเนาะผู้ใด มากะเก็บขยะกลับนำเด้อพี่น้องอันนี้กะฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆกันนะครับพี่น้อง ก็ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาเนาะจะได้ มี หม่องให้ยิงปลา หม่องสะอาดดูเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง ขยะอย่างกะฝากประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนุ่มกบเซาะกราวเป็นกำลังใจได้พี่น้องมื้อนี้จักสิได้บ่ได้บ่หมานบ่หมานกับหมู่กับเขาไปข้างในเนาะผมอยู่ข้างนอกตามมึงครับมื้อนี้ยิงปลารอข้างนอกนี่แหละ แต่มึงหมายพี่น้องนี่ครับไม้ก็จะเป็นจังซี่เลยพี่น้อง ต้นสามชา นี่ ครับพี่น้องก็สิเลาะลงๆแถวๆนี้แหละตามมึงครับพี่น้องมาตามรับชมครับ ปลานิลขึ้นแล้วต้นหนึ่งพี่น้องอยู่ไกลอยู่ครับ โดนครับตัวแรก โดนครับ ดึงสายไปแล้ว ตัวแรกแหกหมานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โดนนะครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ โดนพี่น้องโดนอยู่ตัวแรกเลย ลอยขึ้นเนาะ ตัวแรกแหกหมานพี่น้องตัวแรกแหกหมาน หาหมองไว้ทอก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ย โอ้เข้ากลางลำเลยพี่น้อง เข้ากลางเลย เข้ากลางอยู่ โอ้ อย่าพันเด้อ มาแล้วพี่น้อง ตัวแรก ประเดิมเลยตัวแรก ใส่ใหญ่ๆโบๆพี่น้อง
ว้าว
แหกมาแล้วตัวแรกแก้วตามมึงพี่น้องตามต่อพี่น้อง ยิงเขาจุดเลยพี่น้อง เขาตรงอ่อนตอมัน ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ใส่ปลาใส่ประมาณโลนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องมารอลุ้น <coughs> มารอลุ้นครับ ตัวแรก ยิงตัวแรกบาทแรกก็โดนเลย เดี๋ยวมารอดูกันต่อๆไปครับพี่น้องว่ามันสิมาอีกบ่ ถ้ารอมือครับพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง เห็นบ่บุญ ถือบ่บุญ โอ้ย สงสัยบ่ถือดอกดูทรงแล้ว โอ้บ่ถืออีหลีซ้ำโอ้ย อยู่น้ำเลิกๆพี่น้อง เอาไหมเอาไหม ยิงสองนัดได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบ่ถือ เงียบ แต่3 โมง 3 โมง 4 โมง 5 โมงเที่ยง สิบ่ายล่ะ 3-4 ชั่วโมงปลาบ่ลอยเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เงียบคักครับ เงียบแบบเงียบอีหลี บ่เห็นเลยอะมีเห็นสองตัวล่ะ เงียบโอ้มื้อนี้เป็นหยังน้อเนาะ เขาบ่ขึ้นบ่ถึกต้นบ่ บ่คือก็สิเมือแหละพี่น้องเดี๋ยวทำมึงอีกจักหน่อยก่อน บ่คือก็สิกลับครับ รออีกชั่วโมงหนึ่งไป อันนี้พี่น้องหันหัวมา อยู่หม้องไม้พุ่นน่ะ เดี๋ยวนะ เห็นบ่หัวเห็นบ่ ยิงถือบูนี่ โดนครับ โดน โดนครับโดน โดนครับโดนครับ มาหันหน้ามานำ โดนอยู่นะ โดนอยู่ โอ้ย โดน โอ้ยติดข่ายครับพี่น้อง ไว้ก่อน ใส่ปลานิลใหญ่จัมโบ้พี่น้อง ใส่วันโลกว่าครับ
ว้าว
ใส่ใหญ่มากเลยครับ หันหน้าให้นะพี่น้อง ยิงตกเกือบบ่ถึก โอเคครับ ตัวที่สอง โอ้ย ข้าแต่ถ่ายคลิปพี่น้อง เอ้ย มัวแต่ถ่ายคลิปบ่ได้ยิงเลยเฮ้ยพลาดพลาดพลาด ปลานิลหล่องครับ โดนครับ โดน ปลานิลหล่อง อันนี้เป็นปลานิลหล่องนะครับพี่น้อง อยู่เลิกครับ ยิงตัด เพื่อประมาณคืบหนึ่งจากโตปลานะพี่น้อง เป็นปลานิลหล่องครับ ยิงตัดมันครับ ยิงตัด ยิงเพื่อจากปลาประมาณคืบหนึ่งตัดเอา กะเอาครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวปลาขึ้นก่อน ใส่ปลา ใส่งามๆเลยพี่น้อง ใส่ใหญ่เลย มันกระบอกผมครับ โอเคครับพี่น้อง ตามต่อครับ หลังจากที่ว่ายิงตัวแรกคาแต่ถ่ายคลิปบ่ได้ยิง ตัวนี้ก็เกือบสิบ่ได้ยิงคือกัน ลอยมาเลิก ฟ้าวถ่ายคลิปมันกำลังไปก็เลยซัด อันนี้ปลามันอยู่จากผิวน้ำครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ยิงตัดท้องครับ ยิงตัดลงจากใต้น้ำประมาณ ท้องประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เกือบคืบครับ ยิงตัดก็เกือบเปื่อหลาย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงก่อน มึงไปเรื่อยๆ ว่าสิมีอีกบ่ ปลานิลพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ถืกบ่เนาะ โดนเต็มๆ พี่น้อง โดนเต็มๆ โดนเต็มๆ ครับ ไปแล้ว หันหัวมาให้เลยพี่เนี่ย หันหัวมาให้นำ บอก โอ้ ดิ้นแฮงแท้ โอ้ โดนเต็มๆ โดนใส่นอนี่เนาะ โอ้ เต็มอยู่พี่น้อง เข้าเต็มเป้าอยู่ เข้าเต็มๆ อยู่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สายพันกันแล้วบัดนี้ <laughs> อยู่ใต้ต้นไม้ละ ปลาอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ย สายมันมักหมุนๆ กันแท้ โอ้ย มึงใส่กัน ใส่ใหญ่บ่ ใส่งาม โอ้ ใส่ มีแต่ใส่งามๆ เลยว่ะ ปลานิลแหม มีแต่ใส่แบบจัมโบ้จัมโบ้เลยอ่ะ มึงอ่ะ มึงอ่ะ ปลานิลอ่ะ ปื้อ มีใส่จัมโบ้จัมโบ้เลยพี่น้อง มาตามต่อครับ แต้มที่สี่แล้ว จัดไป แก้ว อย่าลืมฝาก อย่าลืมกดติดตามมันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ละปลา <laughs> มาดูผลงานครับ อื้อ บ่ขี้ฮ้ายเด้นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัววะ ใส่นี่นะ อื้อ พี่น้อง ก็จบคลิปส่ำนี้แหละครับ พอได้ป่น